ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เรื่องของสายต่อไรเซอร์นะครับว่าตกลงเนี่ยควรจะเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีใจพี Channel ครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับก็เรื่องราวของ Riser นะครับ ก็คือแผ่นรองอันนี้นะครับที่เราเอาไว้ใช้ในการต่อตัวการ์ดจอนะครับเข้ากับเมนบอร์ดนะครับมันก็จะมีมากมายหลายเวอร์ชันนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอาเวอร์ชันที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็คือตัวนี้นะ โฟกัสสิลูก <laughs> นี่นะเอาเป็นว่ามันคือ วี ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอส Plus นะครับอ่ะตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวที่มีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับเป็นทั้งตัว Molex นะครับตัวนี้นะ กับซ้ายไปขวางงไปหมดละ Molex อันนี้นะครับแล้วก็มีตัว SATA นะครับเป็นตัวนี้นะครับ โอเคนะ SATA เอ้ยโทษทีพูดผิดเป็นหก pin นะแล้วก็จะมีหัวแปลง SATA มาให้นะครับ เดี๋ยวแอบหาก่อน ตัวนี้นะครับโอเคมันก็คือจะแปลงจากตัวหก pin นะครับหก pin เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับให้กลายมาเป็น SATA นะครับเป็นแผ่นแบนๆอันนี้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมี คนที่ใช้แล้วมันเกิดการไหม้บ่อยมากนะครับพอมันไหม้เนี่ยเครื่องมันก็หยุดทำงานนะหรือบางคนมันกำลังเริ่มไหม้มันกำลังเออเออเนาะมันก็การ์ดมันก็จะติดๆดับๆนะครับซึ่งเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะว่ามันยังไงบ้างเออเพราะว่าบังเอิญไปเจอบทความใน nicehash มาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย ก็ในหน้าจอของผมนะครับก็คือเป็นเว็บ nicehash นะครับเขาก็ออกมาบอกว่าทำไมเราถึงไม่ควรใช้ เอ่อ SATA Power Connector นะครับก็คือไอตัวอันนี้นะครับอันนี้แหละนะไออันนี้นะเพราะอย่างนี้นะครับก็คือข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อ มันจะมีหัวอยู่ทั้งหมดสามแบบแบบที่ผมบอกไปนะครับทีนี้เนี่ย SATA เองเนี่ยก็จะ safety เป็นเรื่องของกระแสไฟแล้วกันเนาะว่ามันทนจำนวนวัตต์เนี่ยได้อยู่ที่ห้าสิบสี่วัตต์นะครับส่วน Molex นะครับก็คือไอช่องอันนี้นะครับ สี่ pin Molex อันนี้นะครับนี่นะ โอเค ไอสี่อันเนี้ยไอแหลมๆอันเนี้ยก็จะทนได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองวัตต์นะครับโอเคครับ แล้วก็ถัดมานะหก pin นะก็จะทนได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์เหรอ ทำไมน้อยจัง แล้วก็ แปด pin นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยมัน มันแบบว่าชัวร์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมเองพยายามไป search หาข้อมูลมานะ มันก็ไม่ตีว่า ไม่ค่อยมีแล้วกันเออแต่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่า SATA เนี่ยห่วยนะ ด้วยความที่ว่ามันรับกำลังไฟฟ้าได้น้อยแล้วกันเนาะเออมันทำให้แบบว่าบางทีเนี่ยถ้าการ์ดเนี่ยมันดูดไฟมาจากตัวอ่าตัว แผ่นตัวเนี้ยเออไอตัว สิบหก เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ไฟมันไม่พอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันดูดไปมากเกินเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเนี่ยทำให้ว่าเออสายมันไหม้นะเออประมาณนี้แหละ ซึ่งใน nicehash เองนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยไอตัว SATA นะครับเอ่อมันรองรับได้ ห้าสิบสี่ วัตต์นะ ทีนี้เขาได้ลองต่อการ์ดหลายรุ่นนะ ก็พบว่านะครับอย่าง หกสิบ Ti นะครับเนี่ยนะ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยดูดไฟไป ยี่สิบสองจุดเจ็ด วัตต์ผ่านทางตัว พี ซี ไอ อี Slot Power นะครับ อ่ะทีนี้เขาก็จะมีตัว ตารางเล็กๆ น้อยๆ มาให้นะครับว่า สามศูนย์หกศูนย์ ดูดไฟแค่ สิบเอ็ด วัตต์นะครับ จะผ่านทางนี้นะอ่ะผ่านทางนี้ก็คือมันดูดมาจากสายไฟที่เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ หกสิบ Ti ได้ ยี่สิบสาม วัตต์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ สิบสี่ วัตต์อ่า แปดสิบ Ti เนี่ยเริ่มเยอะเนาะ หกสิบห้า วัตต์อ่าเฮ้ยมันก็ดูเหมือนจะเกินนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ห้าสิบแปด วัตต์ แล้ว สองศูนย์แปดศูนย์ Ti อยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกินเนี่ยมันก็มีโอกาสไหม้นะครับ ก็ อืมเขาก็เลยแนะนำว่าไม่ควรนะ ไม่ควรต่อ ทีนี้เนี่ยมันเอาเป็นว่ามันก็มีความแบบมึนงงแล้วกันเนาะว่าตกลงข้อมูลพวกนี้เนี่ยเฮ้ยมันจริงมันเท็จอะไรขนาดไหนนะครับ อย่างเท่าที่ผมเคยลองใช้แล้วกันนะครับ ก็อย่างตัว แปดสิบ Ti เองนะครับ ผมก็ต่อด้วย SATA อันนี้แหละนะ มันก็ไม่เคยไหม้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีtrick อยู่แล้วกันนะครับว่าให้เราทำแบบนี้นะ มันก็ไม่น่าจะไหม้นะครับ เท่าที่ผมใช้มาตลอดเวลา สองสาม ปีหลังมาเนี่ย ผมต่อไม่เคยไหม้เลยนะ มียุคแรกยุคเดียวนะที่ต่อแล้วไหม้ตลอด <laughs> ก็คืออย่างนี้นะครับ สายไฟนะครับที่มันออกมาจาก power นะ power supply คิดถึง power supply นะครับ วันนี้ไม่มีตัวอย่างให้เนาะ สายที่มันออกมาแยกออกมาเป็นหัว SATA พวกนี้ ถ้าเกิดเราจะใช้จริงๆนะครับ ก็ให้ต่อจาก power เนี่ย ต่อมันออกมาเส้นหนึ่งใช่ไหมแต่มันจะมีอยู่สามถึงสี่หัว SATA นะ ให้เราใช้แค่อันเดียวพอนะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วอันนี้มาเลี้ยง riser นะครับ มันก็จะไม่ไหม้นะ เท่าที่ผมใช้ดูนะ ใช้วิธีนี้อยู่นะ บางยี่ห้อของ power นะครับ มันก็จะมีสายไอเนี้ยออกมา สาม เส้นนะครับ สามเส้นอันนี้เนี่ยก็ ก็คือต่อการ์ดแค่สามใบพออ่าถ้าต่อสามใบเนี่ยผมไม่เคยไหม้เลยนะหมายถึงว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะคือสายออกมาหนึ่งเส้นต่ออันนี้หนึ่งตัวอีกเส้นหนึ่งก็หนึ่งตัวอีกเส้นหนึ่งก็หนึ่งตัวถ้าเกิดจะต่อเกินกว่านี้นะครับก็ไปหา Molex หรืออะไรเงี้ยมาใส่แทนอ่ะก็อาจจะลูกหนึ่งก็เลี้ยงได้ สามสี่ ใบประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าเป็นตัวแปดร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย ถ้ามันมีสายไฟมาให้ สาย พี ซี ไอ มาสามอันเนี่ยเราเลี้ยงการ์ดสามใบเนี่ยผมว่ามันก็พอเหมาะกับไอเนี้ยสามอันพอดีเออมันก็ใช้ได้ เอา พี ซี ไอ อี ของตัว power เนี่ยไปเลี้ยงการ์ดจอแล้วก็เอา SATA เนี่ยมาเลี้ยง ไรเซอร์ได้อยู่นะอืมแต่ทีเนี้ยมันก็ขึ้นกับชนิดของการ์ดแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างนี้นะ ค่ายแดงแล้วกันนะถ้าใครใช้ค่ายแดงที่เป็นรุ่นเก่านะผมไม่แนะนำให้ต่อด้วยวิธีนี้นะแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้จริงๆเนี่ยให้ไปใช้เป็น Molex หรือไม่ก็ หก pin นะก็คือให้ไปใช้ไอ้ตัวตูดตรงนี้นะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้โอเค หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะ ตัวเนี่ยได้ทั้งคู่เลยนะครับใช้ได้หมดนะอืม อย่าพยายามไปใช้เป็น SATA อันนี้นะครับเพราะว่ามันจะไหม้นะ ด้วยความที่ว่ามันอาจจะดูดไฟนะครับผ่านทาง ไรเซอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเออคิดว่างั้นนะ อืมประมาณนี้เลยทีนี้มันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตกลงเนี่ยข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าในตัวอันนี้เนี่ยในตัวที่เอามาใช้เนี่ย จี พี ยู แซด เนาะ จี พี ยู ซี เนี่ยมันเป็น ข้อมูลทางซอฟต์แวร์เนาะผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาวัดหรือว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ ที่ จี พี ยู เหรอเนี่ย จี พี ยู มาเสียบปุ๊บมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เหรอว่าเอ้ยกินไฟกี่วัตต์ตรงนี้อะไรเงี้ยเนาะผมไม่ชัวร์นะว่าเอ้ยมันวัด อย่างนั้นได้จริงหรือเปล่านะหรือว่ามันเป็นการคำนวณทางซอฟต์แวร์เฉยๆอะไรเงี้ยนะเอออันอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปเนาะแต่ทางที่ดี safety ที่สุดนะครับอ่ะก็พูดเหมือนเดิมนะพูดซ้ำซาก ใช้ไม่ Molex ก็เป็น หก pin นะก็จะ safety สุดแต่ทีนี้ในข้อมูลใน nicehash เองนะเท่าที่ผมดูมันมันไม่รู้ตรงจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า พี ซี ไอ อี หก pin ของเขาเนาะเขาบอกว่า safety อยู่ที่เจ็ดสิบห้าวัตต์นะมันดูน้อยผิดปกตินะครับเพราะว่าเจ็ดสิบห้าวัตต์ไอ้ตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยเราเอามาต่อบางบางการ์ดบางรุ่นเนาะ ต่อเป็นตัว หก pin เองนะครับก็ ซัดไฟไปเกือบร้อยวัตต์เนี่ยมันก็ยังอยู่ได้เนาะ อย่างเช่นหนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกเนี่ยรุ่นเก่าเนาะกินไฟอ่ะเราอัดเต็มที่กินไฟอยู่ร้อยนิดๆอะไรเงี้ยนะเออมันก็เลี้ยงด้วย พี ซี ไอ อี แค่หัวเดียวเอง เป็น หก pin ด้วยนะอืม ผมเลยว่าข้อมูลอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงนะอืม ประมาณนั้น ซึ่งคิดว่า หก pin เนี่ยในความรู้สึกผมนะ หก pin น่าจะทนกระแสได้ safety อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะเขาอาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าอันนี้นะ ส่วนถ้าเป็น แปด pin เนี่ยอาจจะ อืม ใกล้เคียงกันแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่มีข้อมูลนะ เพราะว่าจริงๆ แปด pin กับ หก pin เนี่ย มันก็แค่เติมขั้วเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงอะ่ะ เออ แต่ว่าไอ้สายที่มาเลี้ยงเนี่ย มันก็คือสายเดิม เออ ผมก็เลยงงๆนิดนึงนะ ว่าตกลงมันยังไงเนาะ เออ ประมาณนั้นแหละนะ เอาเป็นว่านะ ท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะ ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้เป็นตัว Molex หรือไม่ก็ หก pin นะครับ ที่จะต่อ riser นะครับ สอง พอร์ตนี้พอแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวไม่พอจริงๆนะครับ ค่อยเปลี่ยนมาใช้เป็น SATA นะครับ ซึ่งผมได้ให้เคล็ดลับในการต่อไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ถ้าใครมาดูท้ายคลิปที่สรุปก่อนเนี่ย ก็ย้อนกลับไปดูข้างหน้าด้วยนะ โอเคนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะ ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็กพาสวูดนะครับ ใครอยากจะประกอบแท่นเองเนี่ย ก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใคร เอ่ออยากจะให้ประกอบให้นะ ก็ติดต่อผ่านทาง ไลน์ Official ของ iPitch Studio นี่แหละนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ไรเซอร์เนี่ยผมก็มีขายนะ เป็นรุ่นนี้แหละนะ อยู่ใน Shopee นี่แหละ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เข้าไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม